One day ที่ไม่มี bell ค่ะ หนึ่งวันที่ไม่มี bellman จะเป็นยังไง ทั้งยกกระเป๋าเองกางร่มที่สระว่ายน้ำเอง เด็กฝึกงานตัวเล็กๆคนนี้จะทำได้ไหม ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไรคะ นี่ค่ะ วัน training ไฟไหม้นะคะ เราก็เลยเป็น bellman หนึ่งวันค่ะ เริ่มแรกแน่นอนค่ะ เราต้องไปช่วยลูกค้ายกกระเป๋าค่ะทุกคนไปเลย ใส่รถเข็นไป ใส่เสลี่ยงไป วันนี้ทำสองหน้าที่นะคะทำ guest agent service กับ bellman นะคะ โอ้ได้ละมาว่างและไม่มีใครโทรมาให้ยกกระเป๋าละเดี๋ยวเราไปกางร่มสระว่ายน้ำกันค่ะทุกคน นี่ดูชำนาญไหมล่ะ และนี่เป็นครั้งที่สองค่ะที่เราทำครั้งแรกเนี่ยเราได้ร่ำเรียนกับพี่ bellman มาแล้วนะคะ ดูกางสวยมากเลยอะไปยกกระเป๋าอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ใกล้เวลาเช็คเอาท์นะคะ ก็เลยมีลูกค้าโทรมาให้ยกกระเป๋าเยอะหน่อย ทิปมาห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกพี่เลี้ยงกันค่ะ ไงบ้างคะ bell attendant โอเค ตามนั้น
เดินเต็มที่ไม่เกิน
นี่นี่เขากำลังเรียนกันอยู่ แอบแวบมาดูนะคะ ตอนพักกลางวันไปกินข้าวเจอพอดี ไปคะหนึ่งวันของ bell attendant
มันจะซ่อมได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องโทรแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ ว่าเราจะมี training fire นะคะใกล้เข้ามาแล้ว เย้มีธงด้วย เร็ว เก่งมาก acting เต็มล้านนะคะทุกคนก็จบแล้วค่ะสำหรับการเป็น guest agent service กับ BELLMAN Mix กันนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็แอบเหนื่อยๆ แต่สนุกดีค่ะ เพราะเราทำงานบริการเราต้องมีใจรักบริการค่ะ ติดตามเราไว้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่า